นะฮะ ก็มีผล ตรวจยืนยันพบผู้ติดเชื้อ นะครับ ที่หมู่สองอัยเยอร์เวง นะบ้านกำปงบาลูนะฮะ แล้วก็เมื่อวานเนี่ยทางโรงพยาบาลเบตงกับ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอก็เข้าไปสอบสวนโรค แล้วก็ทำการ สวอปตรวจหาเชื้อในกลุ่มครับ ตามหมู่บ้านต่างๆนี่ก็ ยังอาจจะน้อยอยู่ นะฮะ เพราะนั้นเนี่ยก็ขอให้พวกเราได้ช่วยวิเคราะห์ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ จะทำอย่างไร สิบสี่ วันเยาเวงนะ ไม่ให้มีผู้ติดเชื้อแพร่ระบาดไปมากกว่านี้ นะครับ เช่นวัน อันนี้ผมหารือ นะครับ จะละหมาดต่อไปหรือจะขอความร่วมมืองดละหมาดวันศุกร์ นะครับ จะเอากันอย่างไรนะ อันนี้หมายความว่าไม่ต้องให้ใครสั่งเหมือนที่ ผมชื่นชมมาแล้วครั้งที่แล้วเนี่ยที่เราขอความร่วมมืองดกิจกรรมตลาดนัด โดยเฉพาะกลุ่มผู้ค้าที่มาจากบันนังสตาและทานโตนะครับ ลายนางกีเยาะนี่ก็ ไปบาเจาะบันนังสตามาไปมายอปัตตานีมานะในช่วงรายอนั่นก็เป็นความเสี่ยงทั้งหมดนะครับ จุดตรวจกมสามสิบเก้าก็เช่นเดียวกัน นะเราต้องสีแดงทันทีนะสีเขียวมีอำเภอเดียวขณะนี้คือกาบังสี่ราย ขณะนี้ของเรายี่สิบเอ็ดราย นะครับ ผมจึงคิดว่าขณะนี้ผู้ใหญ่ผู้ช่วยแพทย์สารวัตรนะครับ อปทก็ดี อสมก็ดีทางตำรวจก็ดี นะครับ ตชดก็ดีพวกเราต้องสามัคคีกัน แล้วก็อาจจะต้องยอมเจ็บแต่จบให้เร็วที่สุด คือต้องมีความลำบากเพิ่มมากขึ้น นะ เพราะว่าในห่วงที่รายอเนี่ย นะผมก็เคยบอกแล้วว่าให้สำรวจบุคคลที่เดินทางออกไป แล้วก็กลับเข้ามา แล้วก็มันก็จริงอย่างที่ผมคาดการไว้ว่า เดี๋ยวมันจะต้องมีหลุดแน่ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบุคคลที่เดินทางออกไปช่วงรายอวันนี้อสมรพสตต้องชาร์จให้ถึงตัว บ้านสิบห้าบ้านยี่สิบบ้านใครไปไหนมาชาร์จให้ถึงตัว แล้วก็คนที่เดินทางออกไปข้างนอกขณะนี้เนี่ยนะปัตตานียะลาก็คือสิบเจ็ดจังหวัดนะถ้าพูดง่ายๆก็คือสีเหลือง นะ สีเหลืองนี้คุณก็ต้องโฮมคิวไม่รู้ได้ไงกินด้วย ไหนข้าวมีไหม โอ้ เอาน้ำบดน้ำอยู่ ไปดูอยู่นะ
บอกให้อยู่ว่า
อย่าให้คืออย่าให้แกเที่ยวไปมาหาสู่
ก็บอกแล้ว
บ้านใครบ้านมันอยู่
ครับผม
แบบแยกก่อน ช่วงนี้นะ เออ
ตำบลนู้นก็ปิดถ้าไม่ได้แล้วผู้ใหญ่มุสลิมให้ผ่านเลย
ใช่ใช่ดีแล้ว
ล็อก ครับผม
ดีแล้วดีแล้ว แต่ก็ตั้งไว้แล้วก็ต้องมาล็อกไว้
Ini mana kereta?
นี่หน่อยใช่ไหม
Tu lah kereta tu Pak Ya. Tu lah kereta tu.
เป็นของหมู่บ้านเลยใช่ไหม
ใช่ เพราะว่า ถ้าขาดแคลนกลวยอะไรตอนนี้กลวยเราเป็นเน้นถนนใหญ่ไง
อ๋อได้ครับ
มันมันไม่มีเพราะว่าเราไปเน้นสามเก้า
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงประสาน
ผมมดเอามาให้
ฝ่ายส่งกำลังบำรุง